สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้ชวนท่าน ฟังประวัติแล้วก็เคล็ดลับของคุณฌอน ไรอันนะครับ เป็นน้องฌอน ไรอันแล้วกันนะครับ เพราะอายุไม่มากนะครับ ก็เป็นลูกชายของ พี่เดวิดไรอันนะครับ ที่ตอนนี้วัย 29 ปีนะฮะสามารถปั้นพอร์ตโต 132%ครับในปี 2022 นะครับ แล้วก็ ยังคงทำกำไรเนี่ย 4 ปีติดต่อกันได้ครับ ล่าสุดนี้ก็ไปแข่งขัน US Investing Championship นะครับ ก็ยัง ปั้นพอร์ตโตได้อย่างน่าพอใจนะครับ ท่ามกลางตลาดที่แย่ๆนะครับ เขาทำได้อย่างไร นี่คือเคล็ดลับนะครับ ผมเอามาจากนี่นะเอามาจากเว็บไซต์ Business Insider นะครับเนี่ยเขาตั้งชื่อนี่นะ เดี๋ยวลิงก์ในคลิปแล้วกันถ้าท่านสนใจนะครับ เขาบอกว่านะ ฌอน ไรอันเนี่ยเขามีการ recap นะครับว่า ฌอน ไรอันเนี่ย ไม่เคยพยายามซื้อหุ้นในการที่ราคามันแรลลี่ครั้งแรกนะครับ และเขาก็ไม่เคยพยายามขายในครั้งสุดท้าย แสดงว่าเขา เป็นนัก swing trade ที่กินกำไรช่วงกลางนะฮะ เขาตั้งใจจะสั่งขายเมื่อราคาหุ้นถึงจุดคุ้มทุนครับ เพื่อลดความเสี่ยงกันนี่เป็นเคล็ดลับนะ เขามองหาหุ้นที่เคลื่อนไหว sideway ครับ แล้วจู่ๆก็พุ่งขึ้นครับ ขึ้นสู่ขาขึ้นครั้งที่2นะฮะ นี่เป็นเคล็ดลับโดยสรุปนะฮะ เขาเป็นลูกชายของเดวิดไรอันนะฮะหนึ่งใน Market Wizard ครับ ผู้เป็นนักเทรดที่สำเร็จนะฮะ จากการแข่งขัน US Investing Championship คุณฌอนนี่ก็ไปแข่งกันนะครับ ถือว่าเก่งเหมือนกันนะฮะ ก็ พ่อเขาเนี่ยเป็นแชมป์4ปีซ้อนนะฮะ ฌอน ไรอันก็พยายามที่จะดำเนินรอยตามแล้วผมว่าทำได้ดีนะครับทำได้ดีนะฮะ คือ เขาก็ได้แรงบันดาลใจจากพ่อแหละคือเห็นพ่อเนี่ยสำเร็จอะเนาะเขาก็แบบอยากจะ เป็นนักเทรด อยากเป็น full time trader เหมือนพ่อนะครับ สิ่งแหละ เขาบอกว่าสิ่งนี้ช่วยให้เขาสามารถสร้างรายได้จากการ ทำงานที่ไหนก็ได้ในโลกนี้ฮะทำให้เขาเดินทางและสนุกกับชีวิตก็ด้วยฮะนี่เป็น เป้าหมายคือว่าอยากจะทำอาชีพเทรดเพราะว่าเทรดที่ไหนก็ได้ครับ เที่ยวก็เทรดได้ครับ แล้วก็ เที่ยวไปเทรดไปครับ นี่เป็นเหมือนกับความฝันนะฮะ ตอนนี้เขาก็29 ปีนะฮะตอนที่ ทำบทความนี้นะฮะ เขาก็ มีการแข่งขันนะครับ แข่งขัน US Investing เนี่ย ในปี 2022 เขาได้อันดับ 3 นะฮะ เก่งนะฮะ ได้ผลตอบแทน 132 นะครับ ก็จริงๆเขาแข่ง หลายปีนะตั้งแต่ 2019 เนี่ย ปั้นพอร์ตโต 51% นะฮะ 51.8 นะ ปี 2020 เนี่ย 128% ฮะ แล้วก็ 2021 เนี่ย 18% ครับคือ ปั้นพอร์ตเป็นบวกทุกปีครับเพียงแต่ว่า ไม่โตแบบหวือหวาเหมือนพ่อนะแต่ว่าผมก็เก่งนะคือว่าปั้นพอร์ตโตระดับ 10% ต่อปี 18% ก็เก่งนะผมว่านะ 51% เนี่ยจัดว่าเก่งนะฮะ มีพัฒนาการที่ดีมากเลยนะครับนะฮะ เขาก็เรียนจบบริหารธุรกิจนะครับจบที่ The Master University นะครับก็ เขาก็เรียนรู้จากพ่อฮะให้พ่อก็เป็นครูสอนนะเรียนรู้วิธีการเทรดจากพ่อเขาแล้วก็ เขาก็มีการเรียนรู้การอ่านกราฟครับแล้วก็ ทบทวนปัจจัยพื้นฐานของบริษัทรวมถึงรายงานผลประกอบการครับก็เป็นหลักการCANSLIMนะฮะ แต่จากนั้นครับ จากนั้นมานะเขาบอกนี่นะจำเนี่ยใน quote ชัดเจนว่า แต่4ปีที่ผ่านมาเนี้ย ผมได้โยนปัจจัยพื้นฐานออกไปทั้งหมดครับ ผมเทรดตามกราฟ 100% ครับ นี่ฮะเห็นไหมว่าที่สุดแล้วครับถึงแม้ว่าพ่อเขาจะเป็นนักเทรดสาย CANSLIM ซึ่ง ดูพื้นฐานแล้วก็ดูกราฟแต่ลูกชายครับฌอน ไรอันเขาบอกว่า ผมโยนปัจจัยพื้นฐานทิ้งเลยฮะ ผมเทรดตามกราฟ 100% นี่ฮะนี่เป็นเรียกว่าเป็น character เป็นลายเซ็นที่เขาสร้างขึ้นมาครับเพราะเขาบอกว่าอะไรเหตุผลว่า ถ้าเขาอ่าน story บริษัทเนี่ยเขาจะ ทำให้เขามี bias ครับ bias แล้วก็ทำให้ตัดสินใจ ในการซื้อที่แย่ครับนี่ว่า หาก แต่ถ้าคุณดูกราฟเพียวๆเนี่ยนะ กราฟจะบอกคุณเลยว่า แบบเนี้ยออกไปก่อนครับถ้ากราฟมาทรงนี้นะออกไปก่อนดีที่สุดครับนี่ฮะ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมคุณฌอน ไรอันถึงได้ ไม่ดูพื้นฐานครับดูกราฟเพราะว่ากราฟนั้นเป็น indicator ที่ไวที่สุดครับเนี่ยพื้นฐานนั้นมาช้ามากนะครับ เขายอมรับว่านะเขาเรียนรู้อะไรมากมายจากพ่อของเขาครับแต่สิ่งสำคัญสุดครับคือ ไม่ได้เกี่ยวกับกลยุทธ์ใดโดยเฉพาะนะ แต่เขา ได้แนวทางที่พ่อเขานั้นเข้าตลาดครับ มันเป็นลักษณะของบุคลิกภาพนะฮะ ไรอันบอกว่ามีความอ่อนน้อมถ่อมตนในวิธีทางของเขาครับที่ทำให้เขา มีความยืดหยุ่นนะครับเนี่ยคือเขาได้ไอเดียจากพ่อคือว่าแรงบันดาลใจนะคือว่า มีความถ่อมตนครับ ยืดหยุ่นตามตลาดครับนะคือว่าถ้าเขาเข้าซื้อเนี่ยนะ แล้วราคาหุ้นวิ่งสวนทางเนี่ยเขาสามารถยอมรับผิดแล้วก็ ออกจากการเทรดได้ครับขายทิ้งเลยครับนี่ครับนี่เป็นสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากพ่อครับ ซึ่งบอกว่านะเรื่องแบบนี้นะ คุณไม่สามารถ เรียนรู้ได้จากการอ่านหนังสือเลยนะฮะ คุณต้องสังเกตครับนะแล้วก็ มีประสบการณ์ตรงกับมันครับโดยเฉพาะ ความล้มเหลวหลายครั้งเนี่ยจะทำให้คุณตระหนักว่าตลาดนั้นเป็นเหมือนสัตว์ร้ายครับ ที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ครับคุณต้องเต็มใจที่จะ ยอมงอครับนะยอมงอเมื่อคุณทำผิดคือว่ายืดหยุ่นยอมรับซะว่า ตลาดถูกเสมอแต่คุณผิดครับเนี่ย นี่เป็นสิ่งที่คุณฌอน ไรอันบอกว่านี่แหละสิ่งนี้แหละ ที่เป็นมรดกที่เขาได้จากพ่อเขามาครับเนี่ย <laughs> เพราะว่าอย่างว่าคือ ก็เรียนรู้CANSLIM เหมือนพ่อแต่ไปประมาณแล้วก็ทิ้งพื้นฐานเลยครับแล้วก็ใช้กราฟเนี่ยแล้วก็ มี mindset เกี่ยวกับการ ยอมรับว่าตัวเองคิดผิดได้ครับตรงนี้เป็นเคล็ดลับสำคัญนะ นี่คือเคล็ดลับนะครับ ที่คุณฌอน ไรอันแนะนำนะครับในสิ่งเล่มนี้นะในบทความบอกว่า 1 คือ คุณต้องเรียนรู้ที่จะ ขาดทุนครับ นี่เป็น เคล็ดลับของการเทรดที่สำคัญที่สุดครับนะฮะ คุณต้องเรียนรู้ที่จะขาดทุนนะฮะ นี่คือเหตุผลที่คุณต้องการทำความคุ้นเคยครับกับการขายหุ้นที่ร่วงอย่างรวดเร็วนะฮะ ไรอันเนี่ยประเมินการสูญเสียนะครับที่เขายินดีจะยอมรับได้ครับโดยการกำหนดจุดตัดขาดทุนที่ ยากที่สุดของเขาเองครับซึ่งหมายความว่า เขาจะไม่ยอมขาดทุน เกิน 1% ของพอร์ตครับ เขาจะไม่ยอมขาดทุนเกิน 1% พอร์ตนะครับนี่เป็นหลักการนะครับในการบริหารความเสี่ยงนะครับ อีกวิธีการหนึ่งที่เขาลดความเสี่ยงคือหากหุ้นเนี่ยนะ ทำให้เขาได้กำไรครับหากหุ้นวิ่งขึ้นนะ กำไร 10% เนี่ยเขาจะยกระดับตัดขาดทุน ไปวางที่จุดคุ้มทุนทันทีครับนะฮะ ย้ำนะครับว่า หากหุ้น วิ่งขึ้นนะเขาได้กำไร 10% เนี่ย เขายกระดับตัดขาดทุนขึ้นไปวางที่จุดคุ้มทุนครับซึ่งเป็นระดับที่เขาซื้อฮะ แล้วจากนั้นหากหุ้นร่วงลงมาครับ จนชนระดับเนี้ย ขายทิ้งครับนี่ฮะ นี่คือวิธีการ เทรดที่ปราศจากความเสี่ยง ที่ฌอน ไรอันเขาทำฮะ ดีนะฮะนี่เป็นผมว่า mindset ที่สุดยอดนะครับอย่างน้อยเนี่ยอยู่รอดไว้ก่อนนะครับ ต่อมาครับเคล็ดต่อมาว่า เขาไม่เลือกซื้อหุ้นที่มีความผันผวนสูงครับเพราะว่า เขาเป็นนัก swing trade ครับหมายความว่าไงครับ เขาจะต้องซื้อหุ้นเนี่ย ทนถือครับนะหุ้นผู้ชนะเนี่ย หลายสัปดาห์ถึงหลายเดือนครับ เขาจึงมองหาหุ้นที่มีการ sideway ครับเป็นเวลาสัก 2-3 สัปดาห์ครับจากนั้นก็จู่ๆก็มี ราคาพุ่งขึ้นครับ breakout ฐานได้ครับแล้วก็ จากนั้นเนี่ย ถ้ามันวิ่งขึ้นนะครับ ได้ 20% 100% ใน 3 สัปดาห์เนี่ยอย่างนั้นแหละ คือหุ้นที่ น่าสนใจสำหรับเขาฮะ คือ sideway ใช่ไหม พุ่งขึ้นนะครับพุ่งขึ้นยังไม่ breakout ได้นะพอพุ่งขึ้นเนี่ย บวก 20% 100% ภายใน 2-3 สัปดาห์เนี่ยพวกนี้แหละ volume มาด้วยนะ มันบอกว่านี่แหละมันคือการสะสมครับที่เขาจำเป็นต้องหาจุดเข้าให้ได้นะครับ เขาเรียกรูปแบบนี้ว่าความสงบก่อนเกิดพายุฮะ ความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงครับระหว่างการที่ราคาไม่เคลื่อนไหวครับแล้วก็ มีการ เรียกว่าราคาซึมไปนานแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนไหวกระทันหันมาเนี่ยถือว่า มันมีความน่าสนใจที่ราคาหุ้นนั้นมันจะเคลื่อนไหวอย่างรุนแรงนะฮะเนี่ย แต่ถึงกระนั้นนะครับเคล็ดลับต่อมาก็ว่าเขาไม่พยายามซื้อนะฮะ ตอนที่ราคามันเคลื่อนไหวครั้งแรกนะครับ แล้วก็จะไม่พยายามขายใน การเคลื่อนไหวครั้งสุดท้ายครับเพราะว่า เขาบอกว่านะ คุณไม่สามารถที่จะ จับจุดต่ำสุด แล้วก็ไม่สามารถที่จะจับราคาสูงสุดได้ครับดังนั้นเนี่ย ไรอันจะไม่พยายามซื้อจุดต่ำสุดครับ แต่เขาจะอะไรครับ คือ พูดง่ายๆว่านะไม่ซื้อจุดต่ำสุดแล้วก็ breakout แรกก็ไม่ซื้อนะครับแต่เขาจะรอให้ราคามัน ย่อลงมาก่อนนะฮะ breakout ขึ้นไปแล้วย่อลงมาเนี่ย ย่อลงมาก่อนแล้วก็จากนั้นเนี่ย2สัปดาห์ หากราคาขยับขึ้นเนี่ย ไปรอบที่2ก็จะซื้อครับนะฮะ ชัดนะครับว่า breakout แรกไม่ซื้อครับรอราคาย่อก่อนแล้วก็ดีดขึ้นไปครั้งที่2เนี่ยเขาจะซื้อฮะ ปกติเนี่ย เขาบอกหน้าไรอันคุณฌอน ไรอันบอกว่า ผมจะออกไปหลังจากที่ การเคลื่อนไหวครั้งที่3ครับจากนั้นน่ะ ผมจึงไม่พยายามซื้อจุดต่ำสุดและก็ไม่พยายามขายจุดสูงสุด แต่พยายามที่จะ ได้กำไรตรงส่วนกลางนะครับ กินตรงกลางครับนี่คือ mindset ของเซียนครับที่เขาทำกันจริงนะฮะ ผมว่าอายุไม่เกี่ยวนะผมว่าอายุไม่เกี่ยวอยู่ที่ mindset แล้วก็ประสบการณ์แล้วก็ความหนักแน่นนะฮะ ชัดเจนนะฮะ ต่อมาครับเคล็ดลับ สุดท้ายก็บอกว่านะ เคล็ดต่อมาแล้วกันยังไม่สุดท้ายหรอก ต่อมาว่า indicator ที่คุณฌอนเขาใช้คือ RSI ครับนะเขาใช้แค่ RSI นะ โดยไม่สนใจว่าราคาหุ้นจะเป็นอย่างไรครับ เขา ก็บอกว่า หากราคาหุ้นขยับสูงขึ้นแต่ RSI อ่อนแอลงเนี่ยแสดงว่า ราคาหุ้นมีแนวโน้มถึงจุดสิ้นสุดครับนะ แสดงว่าเขาใช้ RSI ในการดูพลังนะดูพลังของราคาหุ้นนะครับว่า มันแข็งแรงหรืออ่อนแอนะฮะ ผมเคยเห็นหุ้นที่วิ่งสูงขึ้น ราคายังคงเพิ่มขึ้นแต่ RSI กำลังลดลงเนี่ย นั่นเป็นวิธีที่สุดจะออกไปก่อนครับ ออกไปก่อนเวลาจริงๆครับก่อนที่ราคาหุ้นจะร่วงนะครับนี่เป็นหลักการครับคือใช้หลักการแล้ว RSI Divergence ใช่ไหมฮะนี่เป็นหลักการที่เขาใช้นะครับ สุดท้าย คุณฌอน ไรอันบอกว่านะฮะ คุณต้องใส่ใจกับสุขภาพจิตคุณนะฮะ คุณต้องใส่ใจกับสุขภาพจิตคุณ เพราะว่าการเทรดนั้นเป็นงานที่คุณต้อง มีค่าใช้จ่ายครับ ทางจิตอย่างมากครับคือ ใช้จ่ายทางความรู้สึกนะครับ สูงมากครับเรื่อง psychology เนี่ยเป็นอะไรที่ มันถูกบั่นทอนแล้วก็ถูกทำลายอย่างมากนะเนี่ย คุณจะต้อง มีความพยายามแล้วก็ใส่ใจเรื่องของจิตใจคุณ ให้มากกว่าเดิมครับซึ่งผมว่านะ นักเทรดส่วนใหญ่นี่ไม่ค่อยใส่ใจเรื่องนี้เพราะว่าเขาไม่คิดว่า psychology จะสำคัญอย่างนี้คุณฌอนบอกนะว่า สุขภาพจิตคุณนั้นสำคัญมากเลยนะครับ เขาบอกว่านะคุณต้องพยายามที่ อย่าได้ผูกอารมณ์ของคุณกับการเคลื่อนไหวตลาดนะครับนี่ฮะ นี่ก็เป็นสิ่งที่ คุณฌอน ไรอันที่บอกเคล็ดลับนะครับ ทิ้งท้าย คุณไรอันบอกว่านะคุณฌอน ไรอันบอกว่า เขาไม่แนะนำให้คุณพยายามเลียนแบบกลยุทธ์คนอื่นนะครับเพราะว่าแต่ละคนนั้นจะใช้วิธีการที่แตกต่างกันครับ จงเริ่มเทรดนะครับและปล่อยให้ตัวเองได้เรียนรู้จากความผิดพลาดแทนนะครับนี่ครับ คือตลาดจะสอนวิธีหาเงินคุณนะครับด้วยตัวคุณเองครับนะฮะและเมื่อคุณเสียเงินแล้ว คุณจะได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญครับนะฮะ คุณจะทราบได้ว่าการเทรดนั้นมันจะเปลี่ยนคุณ ให้กลายเป็นคนที่ดีขึ้น อย่างต่อเนื่องครับ ถ้าใครฟังถึงจุดนี้ได้นะผมว่า คุณน่าจะมีอะไรที่ดีๆขึ้นนะครับว่าการเทรดนั้น คนสำเร็จนั้น เขาไม่ได้มองการเทรดเป็นแค่การทำเงินนะครับแต่ การเทรดนั้น จะเปลี่ยนคุณครับให้กลายเป็นคนที่ดีขึ้นครับถ้าคุณ มีผลงานการเทรดที่ดีขึ้นแสดงว่าคุณเป็นมนุษย์ที่ดีขึ้นนะครับคุณสังเกตหรือเปล่านะฮะ ทิ้งท้ายคุณฌอน ไรอันบอกว่านะ ผมเคยคิดว่าตอนที่ผมเรียนรู้จากพ่อผมนั้น มันมีวิธีเดียวในการลงทุนนะครับ และเป็นวิธีเดียวที่คุณสามารถทำเงินได้มากมายครับแต่ ในที่สุดครับพอเขาเทรดเองครับ ลงสนามจริงพบว่านะครับ กลายเป็นว่านะสไตล์ของพ่อผมนั้นไม่ใช่สิ่งที่ผมพอใจเป็นการส่วนตัวเลย ดังนั้นเนี่ย ผมจึงต้องค้นหาแนวทางตัวเองครับ นี่ฮะ นี่เป็นสิ่งที่คุณฌอน ไรอันบอกเคล็ดลับแล้วก็ บอกวิธีทางเขานะครับ ให้ผมนึกถึงนี้ครับผมอยากให้คุณอ่านจริงนะคุณดูคลิปนี้จบนะเล่มนี้ฮะถ้าคุณอยากจะ หาแนวทางและสไตล์ตัวเองให้เจอนะครับแนะนำอ่านเล่มนี้นะครับศาสตร์และศิลปะการปั้นพอร์ตนะครับ ผมว่าไอเดียที่ผมได้ อ่านแนวทางของการปั้นพอร์ตของเซียนหุ้นที่สำเร็จของฝรั่งหลายๆคนนะผมจับประเด็นได้แล้วผมเอามาใส่เล่มนี้ครับ มีทุกอย่างนะครับที่คุณควรจำเป็นต้องรู้ครับสำหรับการปั้นพอร์ตนะครับ เนี่ย เดี๋ยวมี อันนี้ พี่มาร์กก็เคยนะครับเคยทวีตถึง คุณฌอน ไรอันในปี 2020 ว่าเนี่ย ฌอน ไรอันนั้นเขาก็ได้ ปั้นพอร์ตโต 51.8% นะฮะเป็นอันดับ 4 นะฮะ ซึ่ง บอกว่านะ ไม่แน่ใจว่าฌอน ไรอันนี่ไปเรียนกับมาร์ค มิเนลนี่หรือเปล่านะฮะน่าจะใช่เนาะ แล้วก็บอกว่าเนี่ย ก็เป็นเนี่ยเขาก็อ้างถึง 2019 นะพี่คือรู้จักกันนะฮะแล้วก็เนี่ยนี่เป็น รายละเอียดครับที่ ในปี 2022 เนี่ยนะครับ 2023 นะเมษ 2023 เนี่ย ฌอน ไรอันแข่งขันด้วยครับแล้วก็ปั้นพอร์ตโต 36.9% นะครับนี่ก็เป็น ข้อมูลที่ผมว่าน่าสนใจนะเกี่ยวกับการปั้นพอร์ตหลักการปั้นพอร์ตแนวคิดคือ ผมอยากให้คืองานผมนะจะบอกคุณแบบนี้ว่า งานที่ผมเขียนนั้นมันเป็นสิ่งที่ ผมอยากจะนำเสนอข้อมูลต่างๆนานาเกี่ยวกับการเทรดที่มันรอบด้านจริงนะ360 องศาจริงไม่ใช่มีเพียงแค่การระบุจุดซื้อจุดขายว่าการเทรดที่สำเร็จนั้นจากที่ผมศึกษา คนสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็น โดยเฉพาะต่างประเทศแล้วกันนะ Market Wizard ต่างๆนานานะผมเข้าใจว่าผมซาบซึ้งอย่างว่าจริงอ่ะ การเทรดนั้น ไม่ได้มีเพียงแค่เคล็ดลับการระบุจุดซื้อจุดขายครับแต่มันเป็นเรื่องของ mindset เรื่องของ การบริหารการเทรดครับซึ่งผมว่านะ งานผมนั้นให้คุณแบบเต็มครับ สารอาหารถ้าบอกว่า NPK เหมือนปุ๋ยนะ งานผมนั้นให้ครบครับให้ครบนะครับก็จะมีทั้งหนังสือเล่มนะครับมีขายที่เพจเซียวบุ๊กแล้วก็ อีบุ๊กก็มีขายที่ Meb Market นะครับเนี่ยมีหนังสืออีบุ๊กมีพวกนี้นะครับ ดูลิงก์ในคลิปแล้วกันนะครับถ้าสนใจอยากจะอ่านนะครับ เนี่ย ก็โดยเฉพาะเล่มนี้แนะนำนะครับสำหรับใครสนใจเรื่องการปั้นพอร์ตนะครับ คือการปั้นพอร์ตไม่ได้มีเพียงแค่กลยุทธ์ครับแต่มันทั้งศาสตร์และศิลปะซึ่งผมว่านะ มันต้องหลอมรวมกันให้เป็นอย่างเดียวครับต้องใช้เวลาในการศึกษาทำความเข้าใจนะครับก็มีขายที่ Facebook ก็มีขายหนังสือเล่มนะครับแต่ว่า e-book มีขายที่ Meb Market นะครับ ขอบคุณท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนผลงานเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ